สำบายดีพี่น้องป้องปายพี่น้องเอ้ยนะครับพี่น้อง มื้อนี้ทอดลูกชิ้นพี่น้องเอ้ยนี่ มาพี่น้องมา น้ำจิ้มไก่ก็พี่น้องเนี่ย ครับพี่น้อง น้ำจิ้มไก่นะครับเนาะ ก็จะมีของหวานพี่น้อง คำจาพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง มันจะขาวเลยพี่น้องเอ้ย แก้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีเส้นหมี่นิดหน่อยพี่น้องเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง อันนี้บ่เห็นนะพี่น้องเนาะ มาเพียงนะพี่น้องนี่ เส้นหมี่ครับพี่น้องเอ้ย อันนี้บักถั่ว บักเขือคือเก่าพี่น้อง ขาดบ่ได้ครับพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้ก็คือมะระขี้นกพี่น้อง มาพี่น้องมา ลูกชิ้นนะครับเนาะ นี่ทอดลูกชิ้น โอ้ย ทอดจนเหี่ยมพี่น้องเอ้ย มาลองกันพี่น้อง แซ่บบ่พี่น้องเอ้ย กินเบิดห้าไม้นี่ก็อิ่มตัวพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ สุดยอดพี่น้อง อื้อหือ มีหน่อยครับพี่น้องเนาะ เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย เออ ไม้หนึ่งพี่น้องเอ้ย